สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ก่อน วันที่หนึ่งกันนะคะ วันนี้ก็สามสิบเอ็ดนะคะ ก็ติดต้อนรับปีใหม่กันนะคะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศแถวนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบง่ายๆนะคะบ้านๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็มาชม ต้นไม้กันนะคะ ไอเดียง่ายๆบ้านๆนะคะ นี่ค่ะ ชมไอเดีย จัดสวนง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ ปลูกไว้แล้วก็ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ สีก็สวยมากเลยต้นนี้ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะ เริ่มแตกกอ โตขึ้นมากเลยนะคะเนี่ย กอใหญ่มากแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ขยายลงดินไปนะคะ เพื่อที่ปลูกลงดินไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เพาะไว้ต้นเล็กๆนะคะ ฝนตกลงมา หล่นลงมาเลยนะคะนั่นยังไม่ได้ยกนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าต้นนี้คืออะไรนะคะ ยังไม่มีสีเลยนะคะ ปลูกไว้ เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> สไตล์บ้านๆนะคะ พอดีชั่วโมงนี้ก็คือห้าโมงกว่านี้พระก็จะสวดที่วัดนะคะ ทำวัดเย็น นะคะ อันนี้ที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ สำหรับ ทำไว้เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ ก็มีอัญชันบ้างอะไรบ้างเยอะนะคะ บรรยากาศก็ เอื้ออำนวยในการชมต้นไม้มากเลยค่ะวันนี้ นี่คือเพิ่งจัดเมื่อกี้นะคะ เพิ่งจัดใหม่เมื่อกี้ค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่จัด เลยนึกขึ้นได้เลยมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนี่ย อันนี้คือว่านนางคุ้มนะคะ ว่านนางคุ้มปกติก็จะมีสองกอสองต้นนะคะ ในต้นเดียวแล้วก็แยกออกไปมันเลย อ่าตายไปต้นหนึ่งนะคะ มันก็ไม่เชิงตายแต่มันยังไม่ต่อยอดนะคะ แต่ต้นนี้สวยมาก นะคะ ก็มีพี่คนนึงเขาให้มานะคะ นะคะ อันนี้กรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้คือร่อนทองนะคะ ร่อนทอง บ้านพญาจงอาง แล้วก็ อันนี้คล้าม้าลายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย ใบเขาสีสวยนะคะ ใบเขาสวยค่ะ สวยค่ะ เป็นม้าลายจริงๆอะค่ะ สีก็สวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้ นางพลิ้วหรือกวนอูไม่แน่ใจนะคะต้นนี้ นี่ก็เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ต้นนี้ นี่เสน่ห์จันทร์ขาว แล้วก็ กวนอิมนะคะ กวนอิมต้นนี้ขนาดเพิ่งแยกมานะคะ เนี่ยเริ่มแตกยอดออกมาเลยแล้วนะคะ ก็ใช้สูตรที่เคยทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหลมาเทมาด่างนะคะ แล้วก็เป็นถุงเงินถุงทอง ที่เลี้ยงไว้ต้นเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสงวน แล้วก็ถุงเงินถุงทองเหมือนกันนะคะ เริ่มโตขึ้นนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกฮองเฮาหรือนางพริ้ว ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ เพราะเพิ่งสั่งมานะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วนี่คือไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงาม อันนี้ก็เพิ่งจะได้มาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้ ตัวนี้นะคะ ไก่ตัวงาม ยังไม่แตกแขนงนะคะ ตัวนี้ อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือฮองเฮา ฮองเฮาหรือเปล่า หรือว่านางพริ้ว ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แต่ใบมันจะพริ้วนะคะ อาจจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย ก็เลี้ยงไว้นะคะ อันนี้คือนางไหมนะคะ เพิ่งจะได้ใบหนึ่งนะคะ ก็ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ ก็เป็นไอเดียแบบ ที่จัดไว้นะคะ ก็คือหน้าบ้านนะคะ เนี่ย เป็นมุมเล็กๆนะคะ ก็พอได้ชมนะคะ และนี่ก็จะเป็นสวนสับปะรดสีนะคะ ที่ปลูกไว้ นะคะ อันนี้ก็คือ ลิ้นมังกรแคระนะคะ สวยนะคะ ต้นนี้ สวยค่ะ อันนั้นถอนไว้ยังไม่ได้ปลูกเลยนะคะ พอดียุ่งๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อน ก็ อันนี้ก็คือจำพวกเห็ดตัดนะคะ ก็ปลูกในกะลาสวยดีนะคะเพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ ก็สวยดีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดสี นะคะที่ปลูกไว้เลี้ยงไว้ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นชวนชมชวนชมสีแดงนะคะสวยมากสีนี้นะคะ ก็เพาะเมล็ดไว้นะคะเนี่ยเริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ รอให้เขาโตกว่านี้นะคะแล้วก็ค่อยลงดินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือจัดสวนหน้าบ้านแบบง่ายๆนะคะไอเดียง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรนะคะ เนี่ยต้นลิ้นมังกรก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สับปะรดสีนะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะหน้าบ้าน อาจจะรกไปนิดนึงนะคะรกต้นไม้ <laughs> สำหรับคนที่ชอบต้นไม้ก็จะดูรก ไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ มีมะเขืออะไรได้กินหมดเลยนะคะปลูกไว้ทั้งพริกทั้งมะเขือนะคะกินได้หมดค่ะ เนี่ย มีครบนะคะสวนหน้าบ้านเนี่ย ลูกทั้งนั้นเลยค่ะ มีลูก นู่นไงลูกใหญ่ด้วย <laughs> มีหลายลูกค่ะกินไม่หมดหรอกค่ะคนเดียว นะคะ ก็ปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นจะเป็นช่วงปีใหม่ก็ลูกๆก็จะ ทำอะไร กินกันนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะก็ให้ชมบรรยากาศ รอบๆนะคะช่วงปีใหม่ นี่ค่ะ โอ้ชวนชมสีแดงนะคะ จริงๆสีก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะสีแจ๊ดแบบนี้เลยนะคะชวนชมที่เพาะไว้เมื่อกี้นะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ นี่อันนี้สีชมพูนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ บรรยากาศก่อนปีใหม่นะคะอันนี้ก็คือ เขาเรียกเกล็ด ปลานะคะแต่ไม่ เกล็ดปลาอะไรไม่แน่ใจนะคะเรียกไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคนชอบต้นไม้ก็เลยดู เยอะไปนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงปีใหม่นะคะคึกคักนิดนึงเด็กๆหลายคนอยู่กันนะคะ ให้ดูต้นนี้นะคะ ดูเขาโตเร็วมากๆเลยค่ะ แค่ไม่กี่วันเองนะคะ เนี่ย สวยมาก อันนี้จะเป็นปีกกินนารีนะคะเพื่อนๆปีกกินนารีนะคะ สวยมากเลยค่ะ ใบเขาโตมากเลยนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ชอบที่ปีกเขายาวเหมือนปีกหงส์ปีกกินนารีนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ สีแดงเนี่ยค่ะ พอดีทิ้งบ้านไปสองสามวันนะคะ ไปเที่ยวปีใหม่มา ก็เลยเพิ่งจะได้รดน้ำวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ <laughs> เต็มนิดนึงนะคะ วันนี้ช่วงปีใหม่นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ